Direct up Direct up สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับบังงา สั้น บังงา สั้น ไม่ใช่แล้วบังงา บังงานี่แหละถูกต้องปะโตนะครับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนเด็กๆทุกคนนะครับผมวันนี้เดียวพี่บังเนี่ยจะมาไม่ได้ขายปลาทั้งสิ้น จะมาขายขำเนี่ยอ้าวไม่ใช่แล้วปะโถจะมาขายความรู้ให้กับเด็กๆนะครับ เด็กๆครับ แล้วยังไงถ้าเกิดอยากได้ความรู้ภาษาจีนแบบสนุกสนานง่ายๆ เดี๋ยวไปพบกับเราซื้อมากันก่อนนะครับผมแล้วเราจะมาสนุกกันในคลิปนี้โอเคนะครับ ไปพบกับเราซื้อมาเลยไป let's go
大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่มายอีกแล้วนะคะ เราซื้อมาจะมาสอนเกี่ยวกับประโยคที่ใช้คำว่า นี่และนั่น ภาษาจีนจะพูดว่า นี่ก็คือเจ้อและนั่นก็คือหน้า โดยคำว่านี่เนี่ยสิ่งของจะอยู่ใกล้หรือไกลเราคะ นี่สิ่งของจะอยู่ใกล้ตัวเราใช่ไหมคะ ส่วนนั่นล่ะคะ นั่นสิ่งของจะอยู่ไกลตัวเรานั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่มาจะมาสอนประโยคนะคะว่านี่คือเราอยากจะอธิบายว่านี่คือแมวนะ นี่คือสุนัข อยากจะบอกว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆตัวเราหรือไกลตัวเราเนี่ยภาษาจีนจะพูดว่า นี่คือเจ้อชื่อเจ้อชื่อและเด็กๆก็ใส่คำศัพท์เรื่องสัตว์ภาษาจีนลงไปหลังคำว่าชื่อเลยนะคะ อีกครั้งนะคะเจ้อชื่อ และใส่คำศัพท์เรื่องสัตว์ได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งล่ะคะ ถ้าสัตว์นั้นอยู่ใกล้ตัวเรา เราจะบอกว่านั่นคือภาษาจีนออกเสียงว่าน่าชื่อ และตามด้วยคำศัพท์เรื่องสัตว์เลยค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ再说一遍那是ถูกต้องค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาลองแต่งประโยคกันเลยนะตอนนี้แมวอยู่ใกล้ตัวพี่มามากเลยเมียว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 อยากจะบอกคุณแม่ว่า นี่คือแมวนะคะแม่ขา จะบอกว่า这是猫这是猫再说一遍อีกหนึ่งครั้ง这是猫แล้วถ้าเราอยากจะบอกแม่ว่าแม่แม่แม่ขานั่นคือหมีแพนด้า นั่นคือหมีแพนด้าจะพูดว่า那是熊猫那是熊猫再说一遍อีกหนึ่งครั้ง那是熊猫โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปพบกับบังฮากากกันเลยดีกว่า โดยบังฮากากเนี่ยจะมีเกมให้พวกเราเล่นนะคะ กติกาง่าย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 มากเลย ก็คือว่าบังฮากากเนี่ยมีรูปอะไรขึ้นมาให้เป็นรูปสัตว์ใช่ไหมคะ ให้เราพูดอย่างไวเลยค่ะว่านั่นน่ะเนี่ยคือสัตว์อะไร นี่คือสัตว์อะไร เราก็บอกไปเลยค่ะว่าเจ้อชื่อจุดจุดจุดตามด้วยชื่อสัตว์นั้นนั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับบังฮากากกันเลยจ้า
มาพบกับสัตว์นะตัวอะไรมีสีขาเยอะแยะไปหมดใช่ไหมแต่วันนี้ว่าจะสอนกันหนึ่งอ่ะมากันต่อนะโอเคนะเจ้าชื่อ
狗
เจ้าชื่อ
狗
นี่คือ
สุนัข
นี่คือ
สุนัข
ต่อไปต่อไปตัวอะไรเอ่ยขนปุกปุยน่ารักร้องเหมียวเหมียวเจ้าชื่อ
猫
เจ้าชื่อ
猫
นี่คือ
แมว
นี่คือ
แมว
very good ไอ้ยาเจ็บมืออ่ะไปกันต่อตัวอะไรอยู่ในน้ำว่ายน้ำบุ๊กบิ๊กบุ๊กบิ๊กอะฮะเจ้าชื่อ
鱼
เจ้าชื่อ
鱼
นี่คือ
ปลา
นี่คือ
ปลา
เก่งนี่แล้วอะตัวอะไรเล็กกว่าไก่นิดนึงแต่บินได้อยู่บนท้องฟ้าเจ้าชื่อ
เหนียว
เจ้าชื่อ
เหนียว
นี่คือ
นก
นี่คือ
นก
สุดยอดตัวอะไรเล็กว่าตัวอะไรเล็กนิดเดียวเล็กกว่าท้องฟ้านะ เจ้าชื่อ
大象
เจ้าชื่อ
大象
นี่คือ
ช้าง
นี่คือ
ช้าง
very good มาจากเมืองจีน import มาเลยอยู่ที่เชียงใหม่ตัวอะไรเจ้าชื่อ
熊猫
เจ้าชื่อ
熊猫
นี่คือ
หมีแพนด้า
นี่คือ
หมีแพนด้า
หมาแพนดี้ทุก
อ้าวเมื่อกี้บางอาจจะพูดเร็วเกินไปเนาะบางอาจจะไปรีบไปขายของอื่นเนาะเดี๋ยวพี่มาจะมาทวนช้าช้าชัดชัดๆอีกหนึ่งครั้งเลยสมมุติเราอยากจะบอกว่านี่คือปลาฮั่นหยี่จะมาชัว这是鱼这是鱼แล้วถ้าเราอยากจะบอกว่านั่นคือสุนัขนั่นคือสุนัขฮั่นหยี่จะมาชัว那是狗那是狗เป็นยังไงคะง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะนะคะถ้าเด็กๆเนี่ยเจอสัตว์อะไรเนี่ยที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือไกลตัวเราอยากจะบอกคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณแม่เนี่ยสามารถใช้ประโยคนี้ที่พี่มาสอนเนี่ยได้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เรียนรู้ภาษาจีนไปพร้อมๆกับพวกเราเลยค่ะนั้นสำหรับวันนี้นะคะใจเจียนค่ะและเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ